สวัสดีค่ะทุกทุกคน โอ้ย <laughs> เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Happy Christmas and Happy New Year ค่ะทุกๆคน วันนี้พี่กุ้งจะมาโชว์ของที่ได้ของขวัญจากคริสต์มาสจากเพื่อนเพื่อนและญาติญาตินะคะสำหรับปีนี้ มาดูกันว่าพี่กุ้งได้อะไรมั่ง ได้ถุงเท้า นี่เลยจ้ะของดาร์กเริ่มเร็วๆเลย ได้ถุงเท้า แล้วก็ได้ตุ้มหู ตุ้มหูอันเล็กๆอยู่ในนี้ ของทาร์แบกเกอร์ นี่เลยจ้ะ อันน้อยๆนี่ให้ดู นี่ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไปเร็วๆ อันนี้สร้อยคอ สวยไหม ตุ้มยมตั้มยาม นี่แหละค่ะ อันนี้เพื่อนซื้อให้ ได้ช็อกโกแลต แอลกอฮอล์ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ได้หมวก หมวกอันนี้คืออยากได้มากไปตามหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีลูกสาวก็เลยสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาให้เป็นของขวัญคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ผ้าพันคอ Dior ค่ะ Dior นี่ค่ะผืนไม่ใหญ่มาก วินเทจ ลูกสาวบอกว่าแม่วินเทจค่ะ สวยดีนะคะเนี่ย เอาไว้มัดผมเอาไว้พันคอค่ะ แล้วก็อะไรอีก โอเค น้ำหอมค่ะ น้ำหอม น้ำหอมเซตนี้ของ Dior นะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ก็จะมีน้ำหอม แล้วก็มีไอขวดที่เติมอะค่ะ เวลาเรา travel away ค่ะ เวลาเราไปเที่ยวแล้วก็ใส่ขวดเล็กๆนี่ไปค่ะ นี่อันนี้เมียซื้อให้ แล้วก็ Number 7 ค่ะ Number 7 นะ Palette นี่เลยค่ะ อันนี้ แฟนลูกชายซื้อให้ นี่เลย นี่เด้อค่ะ นี่สวยอยู่เด้อ นี่ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็มี Alexa ค่ะ Alexa พ่อปู่แม่ย่าซื้อให้ Alexa ตัวนี้ ถ่ายรูปได้
Hi.
แล้วก็โทรศัพท์ได้ค่ะ นี่ ถ้าใครอยากจะให้รีวิวอันนี้ให้ดูบอกนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งก็ยังทำไม่เป็น เป็นโทรศัพท์ได้ เป็นโทรศัพท์ได้ค่ะ คุยกันเห็นหน้า แล้วก็มีอันนี้ค่ะ Yves Saint Laurent ค่ะ YSL ตัวนี้ออกใหม่ของปีนี้ค่ะ หอมมาก พี่กุ้งชอบ เดี๋ยวฉีกเลย โอ้ย หอมจริงๆ ค่ะ ปีนี้ไม่ซื้อสองขวดแล้ว ซื้อขวดเดียวก็พอ ปีที่แล้วซื้อสองขวด แล้วก็มันก็แถมกระเป๋ามาใบหนึ่งค่ะ นี่กระเป๋าในนี้มีอะไรมั่ง ดู กุ้งจะให้ดู <laughs> แถมน้ำหอมมาซิส มาสคาร่าค่ะ มาสคาร่า นี่ นี่ YSL ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไร แถมแค่ มันแถมมาจากอันนี้ YS ตัวนี้ แล้วก็มีนี่ค่ะ ทอง ทองสามอัน ที่ใส่อยู่นี่ค่ะ มีแหวน นี่ก็แหวน ลูกสาวลูกชายซื้อให้ แล้วก็สร้อยข้อมือค่ะ ไม่มาก แต่ก็ดี <laughs> แล้วก็มีแอลกอฮอล์เซ็ตค่ะนี่ มารูมีทุกอย่างเลย เดี๋ยวพี่กุ้งจะจัดการมันวันนี้ <laughs> แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่เหล้าช็อต ไอ้ที่อยากได้ก็คือนี่ซื้อเองค่ะ ซื้อเอง เพราะว่าตัวนี้ชอบมาก ไอ้ชอบช็อตมันนี่แหละ ไอ้แก้วมันนี่แหละ ไม่ได้ชอบอะไรหรอก แพง แต่ก็เอา ชอบ แล้วก็มีอะไรอีก ก็มีกระเป๋าตัวนี้ค่ะ กระเป๋าตัวนี้ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ Dior Dior ปีนี้ขอบอกว่าโชคดี มีโชคร้ายแล้วก็มีโชคดีมาตามมา ลูกสามคนสั่งกระเป๋า Dior มาให้ค่ะ สองอันเลย สองกล่องเลย นี่ค่ะ นี่ กระเป๋า Dior นี่ นี่ แล้วเขาเอามาเซอร์ไพรส์ให้แม่ เพราะว่าเปิดออกมาเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ แต่ต้องส่งกลับอันนึง ต้องเลือกไว้อันนึง ขอบคุณลูกสาวลูกชายสามคน นี่เขามีอันนี้มาด้วยนะคะ นี่ไอ้ hanging อันนี้ด้วย น่ารักดี นิ่งๆ เนี่ย แล้วก็ใบในนี้เขาก็จะเขียนมาให้นะลูกสาว นี่เขียนว่าอย่างนี้ <laughs> เขียนว่า To Mom, Merry Christmas, We love you lots of from Puppe To and Mike ค่ะ ลูกซื้อให้ ค่ะ ของขวัญปีนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกคนที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ปีใหม่จะมาถึงแล้ว โชคร้ายให้ผ่านไปในปีนี้ สิ่งดีๆ จะกลับเข้ามาในปีหน้า ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันปีหน้าเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ